Day 3 ค่ะ
ทีแรกนะแหมนึกว่าโมฮยองเลี้ยงง่ายไม่มีปัญหาอะไรเลยกงเกิงก็ไม่เลอะไม่เละไม่ปรากฏว่าเมื่อคืนจะนอนแล้วตีหนึ่ง
ก็ไม่เกี่ยวกับโมยองไม่เหรอ
ไม่เกี่ยวกับโมยองแต่มันก็เกี่ยวนิดหน่อยคือเราก็เอ๊ะทำไมน้ำเนี่ยน้ำที่ห้อยไว้ตรงเนี้ยตอนนั้นที่มันจะเป็นขวดแบบนี้ใช่ไหมขวดแบบนี้แต่สีชมพูของโมยองอ่ะ
มันหมดเลย
มันหมดแล้วตอนหัวค่ำแม่ก็คือเพิ่งเติมน้ำเต็มขวดเฮ้ยโมยองกินน้ำหมดเลยเหรอตกใจมากไงมันเยอะปรากฏว่าเดินมาดูใกล้ๆนะไอ้ผ้าที่รองเนี่ยแฉะนองท่วมหมดเลยน้ำแฉะจึ่งนองเพราะว่าไอหัวมันจะเป็นเขาเรียกเป็นหัวลูกปืนใช่ไหมที่หมาจะเอาลิ้นดุนๆแล้วน้ำออกมันค้างหรือไงไม่รู้มันเสียน้ำหยดตลอดเวลาน้ำหยดทั้งขวดนองแล้วโมฮยองก็นอนอยู่เปียกทั้งตัวเลย
ว่ายน้ำเล่นอยู่
ว่ายน้ำเล่นอยู่แฉะเบาะแฉะแฉะหมดทุกอย่างตีหนึ่งแม่อาบน้ำเรียบร้อยเตรียมจะนอนต้องรื้อหมดเอาผ้าออกเอาผืนใหม่มา
ช่วยกันกับป๊าหรอกเพราะหนูนอนไปแล้วด้วยนอนไปแล้วหลับปุ๋ย
เอาโมฮยอง ไม่ใช่ช่วยกันกับป๊า ทำ <laughs> คนเดียว
อ้าวป๊า
อ๋อป๊าก็ช่วยป๊าช่วยไปหยิบผ้าให้แม่กับช่วยเอากรงยกไปยกมาช่วยเหมือนกันแล้วหลังจากนั้นเอาขังโม่ทำไมอ่ะป๊า <laughs> ป๊าจะนั่ง
ก็ <laughs> ดูดิ
ป๊าแกล้งโม่ไหมอ่ะ
ออกไปได้เฮ้ยขังไว้สิไม่เอา ขังไว้
อันนี้มานี่มาหาแม่มา หาแม่มามันจะหาป๊าคนเดียวแล้วมันรู้ <laughs> เสร็จแล้วก็เอาโมฮยองมาเป่าเอาผ้าเช็ดไดเป่าเป่ากว่าจะแห้งโชคดีว่าซื้ออันนี้สำรองมาไว้อีกอันหนึ่ง ที่กินน้ำอ่ะนะ
อ้าวแล้วไม่เก็บไว้ไม่ให้แต่ทีแรกอ่ะ
จริงๆควรจะใช้อันนี้ตั้งแต่ที่แรกเพราะถ้าน้ำมันหยดมันก็จะหยดมาในนี้
เออ
ใช่ใช่อันนี้ดีมากเลยเพราะถ้าน้ำหยดมันจะหยดในนี้ทำไมไม่ใช้ทีแรกเพราะว่าตอนนั้น
ด้วย
งก
รู้สึกว่ามันจะได้เหมือนกันไป3 ตัวไงแล้วอันนี้ก็เก็บไว้สแปร์อะไรอย่าง
อืม
หายา
งี้ไงแล้วก็อย่างหนึ่งนี่นะไม่รู้ทำไมตั้งแต่เปลี่ยนเป็นอันนี้โมฮยองไม่ค่อยกินน้ำเมื่อกี้แม่ต้องเอาน้ำใส่สลิงให้โมฮยองกิน
อ้าวไม่คุ้น
ไม่รู้แม่เอามา ไม่กินไม่กินอย่างเงี้ยไม่
ฮะมันพูดได้ด้วยเหรอคะหมาพูดได้
นี่
ทีนี้วันนี้โมฮยองก็เหม็นฉี่คือเมื่อวาน
ใช่พี่
เอาเบาะนอนอันที่เป็นโดนัทอะที่เหมือนของโม่อันเนี่ยเหมือนของโม่อันนี้นะแต่ว่า
ค่ะ
อันไหนอ๋อเนี่ยเหรอ
ของโมฮยองอะเป็นสีชมพูแล้วน้องพิมก็เอามาให้โมฮยองแล้วโมฮยองก็นอนซึ่งมันสูงแม่ก็
ค่ะ
ขอบมันสูงใช่ไหม
เห็นแล้ว มันสูงเวลาเขาจะลงนะเขาลงแบบต้องไหลตัวลงมาคือลงยากมากแล้วเวลาขึ้นก็ขึ้นยากแม่ก็เลยคิดว่าเขาคงแบบขึ้นลงยากเขาเลยฉี่อยู่ในนั้นอะแล้วเบาะเลยเหม็นฉี่แล้วตัวก็เหม็นฉี่ด้วยเมื่อเช้า
ขอบมันสูง
แบบเหม็นมากอ่ะแล้วก็เลย
หนูก็เลยพาเขาไปอาบน้ำ
เอาเบาะอันนั้นไปซักแล้วก็ให้เขานอนบนผ้าเช็ดตัวแทนเตี้ยๆแล้วเดี๋ยวแม่จะหาซื้ออันเตี้ยๆให้เขา
เสร็จแล้ววันนี้หนูก็เลยพาไปอาบน้ำค่ะหนูอาบเองด้วย
แล้วป๊าบอกว่าถ่ายคลิปไว้ให้ป๊าบอกไม่ได้ถ่ายเพราะว่าแม่ทำงานยุ่งมากแม่ยังไม่ได้ไปดูเขาอาบเลยเขาจัดการกับอีป้อม
วุ่นวายมาก โมฮยองเหมือนแบบว่าเป็นแบบว่าไม่เหมือนตัวอื่นนะคะตัวอื่นเวลาอาบน้ำครั้งแรกอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะเขาจะแบบเหมือนแบบว่าไม่กลัวนิดๆหรือเปล่าแต่โมฮยองเหมือนแบบว่าชอบเล่นน้ำด้วยนะคะ
เมื่อคืนทรุดโทรมมากเมื่อคืนตอนที่นอนจมฉี่อยู่แล้วแม่เอาขึ้นมาเหม็นเน่าหน้าเละไปหมด
นอนจม
ตอนนี้แบบหอมละสวยงาม
นี่ไงฝีมือการไดขนสลวยกับฝีมือการอาบน้ำของพี่พิมพ์
แล้วก็นี่
มันพยอง
โม่เขางอนพิมพ์
ใช่
ตอนแรกพิมพ์บอกแม่ทำไมโม่ไม่ให้หนูกอดบอกว่าไม่ใช่ไม่จริงมากนี่ตอนนี้โม่กินข้าวไปปล่อยเขากินอย่าไปยุ่งกับเขาพิมพ์มาปกติอะนั่งปุ๊บโม่ก็จะวิ่งมา
เขาจะวิ่งมันกระโดดนั่งตักเอาคางซบ
นั่งตัก นั่งตักเลยทุกวันก่อนที่น้องจะมาพอตอนน้องมาแล้วเนี่ยเขาก็เริ่มมองเขาก็ไม่ได้เห่าน้องอะไรมากมายนะแต่ว่าเมื่อวานเนี้ยพอพิมพ์นะจะไปกอดเขาเขาถอย
แค่แบบ เขาถอย พอหนูจะจูบเขาเบ่งหน้าหน
แล้วพิมพ์ก็บอกว่า พอีจะกอดเอ๊ะอย่าไม่ต้องมากอดฉันอย่างเงี้ย
จริงเหรออย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่งอนแล้วบอกว่าพิมพ์ต้องงอเขาสิงอพิมพ์ก็บอกว่าก็หนูจะไปไล่กอดเขาไม่กอดงอแม่ก็เลยเรียกเขามาแล้วอุ้มแล้วไปวางบนตักพิมพ์นะโอ้ล้างโม่นะโม่จะไปส่งเนี่ยเมื่อวานเนี้ยเหมือนงอนน่ะ
แต่เหมือนวันนี้ก็งอนอีกแล้วบอกเวลาปกติแค่หนูแบบว่าลุกขึ้นมาอย่างเงี้ยมันจะ alert มากเลยวิ่งมาตามหนูตลอดจะได้ยินเสียงตลอดปรากฏว่าเดินเข้าห้องผมรู้สึกแปลกประหลาดใจเพราะไม่ได้ยินเสียงโม่หันไปโม่ก็ไปนอนนิ่งไม่สนใจหนูก็เลยทำกระทืบเท้าเผื่อโม่ไม่ได้ยินแบบปุ๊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 บเหมือนวิ่งอย่างเงี้ยดังๆโม่ก็ไม่มาไม่สนใจเลยต้องเรียกว่าโมโม่โมโม่โม่เขาถึงจะค่อยๆ
วิ่งตาม ไม่
มาแล้วไหน
เดินมา โม่
เอาโมยองให้แคมูลอุ้มตี
โมฮยองไปลูกไปโม่มานี่เร็วมานี่เร็ว
จริงว่า
เดี๋ยวกอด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 เนี่ยยังจะมีความถอยนิดๆอยู่ปกติถ้าหนูไปทำอย่างเงี้ยเขาจะเอาขาสองข้างมาพาดแล้วก็เอาหน้าซบอย่างนี้เลยค่ะ
เมาะ นี่ไงมา มาเนี่ย
แล้วไม่งอนจิ๋วคนเดียวอ่ะ
ไม่รู้
แม่ก็เล่นกับโมฮยองนะ อันนี้เรามาหาพี่เล่อ๋อ
เนี่ยเห็นไหมเขายกเท้าหนีพิมพ์เนี่ยเห็นไหมเขายกเท้าหนี
รองเท้าหนีคืออะไรไหน
คือจะจับขาให้มาอุ้มอ่ะเขาจะยกเนี่ยเห็นไหมเขายกแบบอย่างเงี้ย แบบหลบหลีกอ่ะแม่ว่าเขาว่าเหมือนอันนี้เลยอ่ะตุ๊กตา
งอน
teddy bear เหมือนไหม
อุ้ยนั่นมันหมี
ใช่แต่มันเป็นหมาใช่ไหมเนี่ยป้าลองดูดิเดี๋ยวพอแม่อ่านเดี๋ยวแม่จะหันหน้านะโมฮยองเนี่ยอย่างเงี้ยเหมือนตุ๊กตาหมีไหม
ตุ๊กตาหมา
หมีอ่ะเป็นหมีเนี่ยพอหูตั้งๆเนี่ยเหมือนไหม
เหรอ
ไม่ค่อยเหมือนนะคะ
เหมือนยิ่งหงายอ่ะหงายเงี้ยอ่ะป้ามาถ่าย
ไงเขาชอบให้ไง
เนี่ยหงายเงี้ยอ่ะเร็วมาดูเร็ว
เด้อเหมือนตุ๊กตาหมีเลย
เหมือนหมีเลยเห็นปะ
เหมือนหมีเลย
เหมือนตุ๊กตาหมีเล
เหมือนหมีเลย
ย
ถ้าวิ่งเขาไม่เหมือนหมาเด็กตัวอื่นนะคะหนูว่าถ้าวิ่งเขาอะ
แง่ง แง่ง อ่ะไหนลองวิ่งให้ป๊าป๊าดูสิ
โมยองวิ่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 งโมยองโมยองโมยอง
ระวังถูกแล้ว
ถ้าวิ่งเขาจะแบบว่าใส่ตัวใส่หางแปลกๆนะคะเขาก็เลยเหมือนตุ๊กตา
เดี๋ยวโม่กันลง อุ้ยโม่ใจเย็นๆลูก
โมกลัวมากเลยอ่ะ
น้องมาโม่กลัวมาแอบหลังแม่เลยดูดิโอ้โอ้ไม่ต้องกลัวลูก ไม่ต้องกลัวนะนี่น้องไง
โมเดี๋ยวต่อไปนี่หนูจะต้องเล่นกับน้องทุกวันเลยนะพอครบ14 วันแล้วว่า
อย่าแล้วมางับขาอีกเดี๋ยวเหอะ
ว้ายโมจิ ตะคบหัวน้องนี้เลย
เอาเท้าตบหัวน้องเดี๋ยวพรุ่งนี้จีกับโม่จะไปตัดขนตัดเล็บที
พรุ่งนี้จิกโมจะไปเจอขน่
ซาลอน
โมจะกลายเป็นหมาเกาหลีแล้วใช่ไหม
ไม่รู้ส่งรูปไปให้ที่ร้านดูนะ
เขาบอกว่าอะไร
ว่าจะเอาทรงเนี้ยไม่ใช่ที่ร้านส่งมาให้อีกายบอกว่า เดี๋ยวอีไก่จะเป็นคนพาไปพรุ่งนี้บอกให้ที่ร้านตัดทรงนี้อีไก่บอกเอาแบบนี้เลยเหรอใช่ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ
เฮ้ยมีเสียงแล้ว
นี่
มีเสียงแล้ว
มันคือเสียง
ตอนนั้นนึกว่าเป็นใบ้
หมาใบ้ก็ดีเลยนะฮะ
โมงอนแล้วดูดิโมไม่เรียนเนี่ย
โมมาเร็ว
ที่บอกว่าจับน้องมาห้ามจับโมไง
ไม่คือห้ามเลียเฉยๆจะจับได้ค่ะ
ห้ามให้เขาเลียมือ
เดี๋ยวเขาก็เลียเดี๋ยวเขาก็เลีย
อย่าให้เขาเลียสิ
นี่เขาก็เลียเหรอ